ให้ตีบักฮัมนะ
หลังจากที่เลือกแล้วพี่น้อง ร้อยตี
ให้ตี
สบายดีท่านผู้ชมอีกรอบเด้อ
กูยังไม่ได้ตีมึงถึงได้ไก่
บ่ทันน่ะพากันอาบน้ำจักคนพี่น้อง
กูยังไม่ได้ตีมึงได้ไก่
โอ้ยแต่ก็พาอาบลงมา กินข้าวอยู่พี่เนาะพี่น้องเจ้ตวนน่ะบ่ได้มาไปกินลาบซี้นนำอาเพิ่นว่าซั่น
ให้ตี แม่ตีบ่ แม่ตีบักฮัมบ่ แม่ตีนะได
แลงเนี่ยมากินอยู่เถียงเจ้ดำเลยพี่น้องเนาะ
ฮะ แม่ตีบักฮัมนะไดนั่นนี่บ่
กิน กิน
แม่ตีบักฮัมนั่นนี่บ่
ซับไปซับมาพี่น้อง มีแนวกินอยู่ไสก็กิน มีซุ่ม มีแซวตำบักหุ่งแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มันน้อยมันเอาใส่ร้ายบ่ได้ นี่หยับลง
ปูปลาหน้าน้ำอยู่ห้วยอยู่ห้อง มีแล้วก็ไปหามากินกันพี่น้องเอ้ย อาหารเช้าอาหารแลงอาหารเที่ยง
เฮ้ย
แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยจักสิกินหยังเนาะ
โอเค เราดูไก่ โอเคเว้ย
เจ้ดำก้อยและเจ้ดำขั่วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่ได้กินดิบ
แม่ ตีมัน
ขั่วมันสุกนี่แหล้ว เออ หอมเด้พี่น้องเอ้ยขั่วก้อยกุ้ง
บายดีป่ะลุง แม่ตีหลดออกซะ
งามเด้ งามสวัสดีป้าลุงนะแม่ ไก่ทอง
สบายดีป่ะลุง
ไก่ทอง ไก่ทอง
กูย่างเลย
ร้อยไปขี่รถใหญ่ปะ
กินไหนบ้ามันละเด้อ
ถูกแม่ไปปักซองอีกแล้วเนาะ
เออสิไปเอาของบ้ามัน
บ่ได้ซูน
แม่ไก่ตีน
สำบายดีปะลุง
เออ
อันนี้
ไหมล่ะ
เด้เด้อยากเฮ็ดอยู่
ออก
ละ
อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เห็นยัง
นั่นเด้น่ะเฮ็ดน่ะโอ้ย เอา
เบิ่งไอ้สิใส่ให้
มันมันสิบ่สลาดว่ามันอยากเฮ็ด
มันสิเฮียมันสิเฮียลงตาราง
อ้ายก็จักสิมาจักโมงว่าสิฮ้องขึ้นไปให้ไว้ให้กินนำจักบ่วง กลางคืนมาผัดหากิน
บิด อ้าวมันคือเป็นอันนี้วะ
ไปกินอยู่บ่อนเจ้านาปั่นข้าวก็
เป็นอันนั้นแหละ
จัก
ก็สิอิ่มอยู่ซั่นแหละเนาะ
อิ่มมาแล้วเอ้ย
บ่อิ่มสิยาก
คือจักสิซ้ำได้แหล้วไปกินนำคนอื่นเนาะไข่
มันก็อิ่ม
เออกินเพิ่นกินเฮ็ดเวียกกินแล้วผัดบ่ได้นั่งซ้ำย่อยอีกแหละ
มันอิ่มอยู่ดอกแต่ว่ามันเฮ็ดเวียกมันก็เมื่อยอยู่ซั่นแหละพี่น้อง
เฮ็ดเวียกนั่นแหละอือ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
แต่ซุมเฮาขุดคุมบักโม่ก็ยังเมื่อยเนาะ
โอ้ยค่ำมาแล้วอยากนอนพี่เอ้ยแล้วแท้ก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดอิหยังดอกจักเป็นจั่งใด
เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้อง
ตกมาปีนี้อ่อนเพลียเปลี้ยร่อย
แก้บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดหยังก็เป็นเมื่อยเป็นเจ็บเป็นปวด
เออแก้นะได้แปะแก้ก่อนแก้ก่อน แก้นะได้ นะได้
อยากนอน
อ่ามันแก้บ่ได้
ตามันสิหลับแล้วหั้นน่ะ
มันแก้บ่ได้
ต้องนอนวันน้อยเดียวหนึ่งนอนในรถใหญ่
ไหนมันแก้นะไหน แก้ดึงออกมา
เอ้าสูบ่ออกมาจักเทื่อสูสูเฮ็ดหยัง หึกูแฮ่งบ่อยากหม่นเข้าไปในคืนนี่นี่ อืม โอ้ย
แก้ออกไปเห็น
อุ้ยโทษทีพี่น้อง อืม ข้าวมือ
น้ำสิแก้ไปเห็น
อันนี้ตัวสุกท่านผู้ชม อื
บ่ได้จงดีแท็กเด้อ
ม บ่ได้จงบ่
อืม แต่เอา
อืมเด้แบ่งเอาตัวขวอันบ่กินอื้อก้นหน้ากะนะกูเอาแล้ว
กินเอิร์ดก็จะเอามาขวาเอา
เฮ็ดอันนี้
กูเอาแล้ว
แม่
กินบ่เบิดก็จะเอามาขวาเอา
อืม
แม่ก็
นี่ดิ
แน่สิก้อยปลาซิว
ตัวนี้นั่น
ขวา
ก็ไปซื้อขว
อืม
เออแบ่งเอาตัวนี้นะจากบ่วงแล้วก็ไปซื้อขัวบ่วงหนึ่ง
ใส่ในนี้
เออ
อืม มันกินบ่หลายดอกกลางคืนนะ หากินบางคืนนะ
จะน้อยอีแม่ก็ก้อยแล้วก็สิขวา
เขาเก็บเลยเว้ยบ่พักเลย
ใช่
เก็บแล้วได้เฮ้ย
เก็บแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บอีกแล้วเต็มกำเลย
โอ้ย บ่ได้ทำหน้าทำหลัง
ถามแล้วเราก็
เอาให้น้องรอแสบนำกัน
กูอีแม่ก็เก็บผักน่ะ
เราก็เก็บ
เนอะ
บ่เจ้าก็ไปเก็บบ่แม่ อีหยังสานี่คือยังกองอ่อนหยออยู่ต้นน่ะก็มีต้นนี้ก็มี
อีน้อยอีน้อยออกจากตัวน่ะ
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยรอแสบนำกัน
ก็ดีว่าเจ้าก็ไปเก็บ เฮาก็อีร้อยแต่เก็บ
เอาแสบนำกันแล้วก็เมื่อคั่วไผ่คั่วมันพี่น้องเอ้ยมาอื่นพอกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
ไล่เราแล้วสองเดือนครึ่ง
สู้ชีวิตพี่น้องสองเดือนครึ่งที่ไม่ได้ไปไหนพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อ
สองเดือนครึ่งที่มาเฮ็ดร่วมกัน
พี่น้องเอ้ย อยู่ในหัวในสวนในผ้าขาวผ้าหนามเนาะในหนาเวียกหนางานในแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
รวมญาตินะ
รวมญาติเนาะ
เฮ็ดเวียกร่วมมันนี่แหละครอบครัว
เพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายก็ได้พี่น้องเอ้ย อืมสันหนายามค่ำอะนะ
ดื้อนี่
หิวข้าวบ่ลูกโอ้ย
ว่าแม่
ต้นค่ำต้นมืดน้ำก็มาได้อาบ ลงมาจอดแล้วพี่อ้ายช็อกบาทโอ้ย
สองบาท
สองบาทถ่ายคลิปอีแค่ตีลังกาบ่ทันเลย เหมือนบ่ทันบ่ได้ถ่าย
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาเขากำลังเขากำลังสิจับได้งูตัวมันอันนั้นน่ะเขา
มันมืด
ไม่พอสิถือไข่ไก่
งูงูตะปาขอยว่าให้ปิ้งแล้วเอาใส่เน็บใส่สังกะสีไว้เฮ้ย
โอ้ยไผเขาว่ามันสิอยู่บ่
เอาไว้อัน
มีแต่
ลงโทษหมด
มันแห่งสิกินแล้ว
บ่
ป้าดูเป็นของเฮา
อันผ่านหัวมื้อนะ
ไหน
อันไม้ไผบ้านบาดมือเพิ่นจวดโลด
ไก่เป่าให้เริ่ม
เขาบักเลิกๆนะ บ่เห็นผู้
นะ
จื้อบื้ออยู่เขาบักเลิกๆ
ไหน
<coughs> ฮ้วยเฮ้ยคันโตใจเย็นกว่านี้สามทุ่มเด้อเฮ้ยยังนอนสี่ทุ่มบ่แล้วมื้อนี้นะ อืม
เอานะลงเด้อมือน่ะ สิเอานี้
ยังเพราะว่าบ่อยู่บ่นอนสูดึกดื่นเที่ยงคืนก็ลุกมากิน
นี่นี่กินเบิดขึ้นสอดแจ้งมันจะล่าง
โพดโพ ลีอัลลอ
ไก่
พอออกจากน่ะลาบเลย
ว้าว
จนเจ็บเส้น
เออเอาไว้ก่อนไว้ก่อนกินมั่งก่อนไว้
อืม
เอาไว้ไว้
อืม
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
มีอิหยังแหน่สุอะนะ
ไอ้พูดแล้วและถ่ายคลิปนี่
มี
ตัวซุกตัวดิบนั่นแหละ
อืมเอาออกโลด
เอาไว้ลูกเอาไว้
อืมมีตัวสุกตัวดิบเนาะแล้วก็
อันแจวนะป้าแดก
ก้อยปลาซิว
คนละข้างเด้อ
อายา ปลาผักเต็มถาดอืม
แน่อย่าโยกไปที่มันสิขวำตัวนั้นเอาโยกไว้ให้
เอาแหละให้เองกินข้าวใหม่เลย
มาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
โอ้กล่องพอกแตกหั้นนะ
สบายดีใหม่เฮ้ย
ที่มันเป็นอันนี้
<laughs> อยากให้มันเหนียว
จกมาจกมา
จกมาอีแม่นะเฮ้ย
เหนียวบ่ มาเหนียว
เอามากินสิสาย
กินก่อนกินก่อน
หน่อยกินก่อนก็อิ่มก่อนแล้ว
บ่เบิดดอก โอ้ยบ่เบิดดอกกูกินก้อยกุ้งตัวสุกกินโลดเอาตัวนั้นน่ะ
เอาไอ้พูดบ่เทิงยังเอาเด้อ
บ่อันนั้นดอก
เออ
เออเออนั่นแหละ
อันเดียวกันแล้ว
ยับเข้ามาอีกติเฮ้ยเอาข้างข้าวอีหลานะ
บ่อันนี้ก้อยกุ้งอันนี้ก้อยปลาซิว
เออต้องบอก มือออกยาวๆ
กินข้าวแลงนำกันพี่น้องยับเข้ามาให้
มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ
อืม้
ย
อู้
เสียงโหลด
อืม
ใช่แหละตัวนี้บัวราคา
อืม <coughs> เสียดายเจตวนเฮ้ยเจตวนบอกว่าเอาก้อยกุ้งมาเปลี่ยนซี้นกูก็บ่เอากูเอากูเลือกซี้นเถอะวะ <laughs> นางนั่นเขาเอิ้นนางไปกินลาบซี้นนำอืมนางขาน
โอ้ยนั่ง นั่งกับขาดมาก
พอลูกพอแล้ว
มา จากบ้านเฮาไปหาบ้านเจตวนเนาะก็ประมาณ สามกิโลกว่าบ่เฮ้ย
ลาลา
ฮอดบ่เฮ้ย ประมาณสามกิโลสี่กิโลเนาะ
โอ้โหห่วย
ฮอดบ่
อืม
แรงได้ยินอยู่ลาลาเมื่อกี้
ประมาณนั้นล่ะ
ห่วยมาจ้ะ
โอ้ ห่วยใส่ข้าวอีก
ลามเสียงดังอีแม่ถ่ายคลิปลูก
ปา เว้าใหม่ด้วยจัง
ลาเสียงดังแม่ถ่ายคลิป
พอแล้วพอแล้ว
ลาลา
พอแล้วพอแล้ว
มา
มันมือถือหายเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
จนห่วยซะ
เสียไปเผาถิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตา
อืมอ่าอีก
<laughs> สิหัวซะดอก
แล้วมันกินยังคือยับออกยับเข่าอีกเดียวหนึ่ง
กินยังล่ะ
งามครับ
บ่รู้
แล้วจะ
น้ำมาอีกเลยขอยังอีกเลย
อืม เออ
เปลี่ยนกันไปแล้วครับ
ไม้ปักดาก เถียงปลาดำนี่เป็นอะไรวะไปปักเขาดากหลาน
ยกเขาให้นะ
อืม
ยกขอเราให้เราหน่อยแม่
อืม
นะบอกค่ะ
อืม <coughs> คือกันนั่นแหละเฮ้ยขาวปลาดำแห่งแซ่บเฮ้ย
มันบ่แล้ว มันก็เลยแล้ว
หรอเราเคยกินแต่น้ำแล้ว
อืมผักจนว่าล้นถาดท่านผู้ชม
อืมทำผักเปรี้ยวเลย
แซ่บๆอาหารแลงเสียดายเจ๊ตวนกับเพิ่นผัวเพิ่นบ่มาซุ่มนำเดี๋ยวจักมื้อเนาะเฮ้ยส่วนมันใหม่เนาะ
อืม เกินที่แม่มันยัง
<laughs>
กินกันยังก็ได้ยำรับยำนอนมัน
<laughs> ยามหลับยามนอนบ่จี่ข้าวจี่กินแล้วซะเฮ้ย อืม นึ่งข้าวสุกแล้วจี่ข้าวจี่ไผมันปั่นไปนั่งใจไผใจมันอิ่ม
ละ
โอ้
โอ้ย
<coughs>
พอเราพอจะลงมันช้อนเนาะ ทำแบบทำแบบเมื่อบอก
ผัวน่ะอยากอยู่อยู่ เมียน่ะย่างลงมาแล้วกลับเมื่ออีกเออแท้ย่างลงมาแล้วได้
จำไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ยัง
เธอกับสิย่านบ่ได้แน่ฮะ
อืม
ยังมันเลิกในปนี้
อืม
บ่ กูรู้ได้ย้านอันโจร ย้านโจร
อืมมันเลิกแล้ว
เลาะอยู่แถวเรือนมันน่ะ อืม เอาคากล้องโลดพี่น้อง
เมื่อคืนห้าไปสอนกับไปแต่เว้นกับบ่ได้
หลาเลยเลย
บ่ได้ยินหยังดอกว่าลูกเงยได้ยินแต่เสียงไก่น้อย
หลาละเอาเลยนะ
เอ้ยกล้องแม่มึงอืม
วีลงตารางบุน้าสาย
ได้ให้ลูกอีก
แค่ดอกกล้องแม่มึงก็อย่างดอก
มาพี่มามา
เมือง
โห
มึง
เปิดนอนได้
อย่างมึง
เอาไปขี่รถมึงไปหายดอกเขาหายมาอยู่ตารางพู้
เอาไว้เอา เอามาเล่นไว้
เรียกพู้ บักเสือขุบกบอยู่ตารางพู้ บักเสือน่ะได้กบตัวหนึ่งเฮ้ย มานอีหลี
มาตอนนั้นว่าบ่ได้กินข้าวมันไล่ใกล้อยู่
ไล่บ่เฮ้ย
ได้เลยฮะ
<laughs> ปานนี้สิเกลือเอา
มา
เกลือมันน่ะสิ
แต่เกลือเราบ่ทันได้เกลือแล้วนี่
เกลือก็เช้าแลง
เจาะลงมาเป็น
ยังลูกยุงเหรอ
มีหยังเกลือบัดนี้
เอามา มานั่งเฮ้ย
ป่นกบบ่เฮ้ยยังบ่
ฮะ
ป่นกบตอนเพลยังบ่
มาไว้
บ่มีแนวเกลือหมา
มึงไม่น่าเกลือบ่ได้กินเด้อ
เจ๊ดำสิปาหมาให้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มื้อเลยลงไปสอนเอาปลาซิวน้าพายน่ะ
ไอ้ ไอ้ยา
มากวยมาโดยเฉพาะ
<coughs>
บื้นนะครับให้ป้าต้มตีนนะ ตีนงัวนะครับ
โอ้
เกลือเขา
ตีนก็ตีนลีลอสามเดือนเลย
โอ้ยมันเป็นบุมันเนาะ
เออขออนุญาต
กระดูกหั่นเด้
เอา เอามาข้าง
กระดูกมันมีซีนอยู่ไหน อืม
บ่แล้วนะมันก็ให้มา
อันนั้นเด
อันนี้นะจก้ชามเถื่อยังบ่ได้
อันนั้นเด้สาย
น้ำ
ต้มซื้อมาหั่นน่ะ
มันสุกมันไข่พะโล้อันืเดียว
อ มมีอยู่เนาะมีตัวอีร้อยตัวล่างถิ่มาจาก
เก็บนั่นนี่บ้าง
ยัง
มันกรอบ
สวยขึ้นมา
อืม
อันนี้มันคม
หายผมนี่นะ
สิไป
อำลำจะได้อันนี้
คนอยู่แล้ว
กินข้าวกับพี่น้องเก็บภาพไว้เพียง
นี่ได้
เฮ้ย
ส่ำนี้เด้อจ้า
มันคมอำลำจะได้
อยู่วางเครื่องไหน
ปลาซิวนะเฮ้ยอันแล้วจังแซ่บ
อือ
เออ
เฮ้ย
นี่แต่อยู่วางคำสั่งไว้บ้าง
แต่น่ะ
<coughs> มันจังแซ่บเฮ้ย
เฮ้ยมันคน
ในทางลง
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชมด้วยจ้า
หลายปีแล้วมันกอกแค่นะ
นี่แต่อยู่วางคำสั่งไว้บ้าง
สบายดี